วันนี้จะมาเป็นวิธีการเปลี่ยนยางขอบบนฐานกรองอากาศ BMW F สิบ นะครับ ขั้นแรก ถอดฐานกรองออก ขั้นที่สองคือถอดกรองออกกรองกรองอากาศงัดขึ้น ทนเข็มนาฬิกาหลุด ขั้นที่สามคือปุ่มสองปุ่มนี้ถอด คาไว้ ดันโอเค แล้วดึงออก นะครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับในการเปลี่ยน ยางกรองอากาศก่อนเราจะเปลี่ยนไอ้ยางตัวนี้นะครับเราต้องเอาไขควงเล็กๆนะแซะตามร่องเอายางเก่าๆของมันนะ ออกให้หมดแล้วต้องทำความสะอาด ใช้น้ำแฟบนะฮะ ล้างคราบน้ำมันออกให้หมด พอทำความสะอาดเสร็จแล้วทีนี้เราก็เริ่มการ ใส่ยางขอบบน ยางขอบบนมันจะมีนวมอย่างนี้นะครับมันจะมีนวมตรงนี้นะครับ นวมด้านข้างเนี้ยโดนนวมตรงนี้มันต้องอยู่ด้านข้างของ ของกรองนะครับบางคนมาติดไว้ข้างบนผิดนะฮะไม่ได้นะมันต้องอยู่ด้านข้างนะนะ แล้วก็กาว สาม เอ็ม ตรงนี้ดึงกาว สาม เอ็ม ออกแล้วก็วางไปในร่อง แล้วเอาแค่มันอยู่พอเริ่มอยู่ปั๊บ ผมไม่ถอดนะของผมผมติดของผมไปแล้ว อ่าแล้วก็วางไปในร่องมันจะมีร่องของมันรับพอดีแล้วก็เราเราพอ เพราะว่าวางไปในร่องเสร็จปั๊บเราก็เอากาวร้อนนะครับ ค่อยๆไล่หยอดไปเรื่อยๆหยอดไปเรื่อยๆหยอดไปเรื่อยๆพอถึงทางโค้งแล้วก็ก็จับดีๆแล้วก็ไล่หยอดเรื่อยๆ จนมาวนมาถึงตรงนี้ แล้วเราถึงค่อยตัด ความยาวผมให้ไปสองเมตรนะฮะ อย่าเพิ่งตัดนะครับ หยอดไปให้ครบพอถึงสุดท้ายถึงมาตัดวัดให้พอดีแล้วหยอดกาว ได้ประมาณนี้ครับมันไม่ยากครับทำไม่เกินห้านาที แต่ว่าแต่เราต้องทำความสะอาด คราบน้ำมันออกให้หมด แล้วถึงค่อยๆ ติดไล่ไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นวมต้องอยู่ด้านข้างนะครับไม่ใช่อยู่ด้านบน เนี่ยนวมต้องอยู่ด้านข้าง ตัวกาว สาม เอ็ม ที่ว่าเราลอกที่อยู่ด้านในอยู่ตรงร่องสุดท้ายตัวเนี้ย เราลอกกาว สาม เอ็ม แถบสีแดงออกอยู่ร่องสุดท้ายนะครับ ง่ายๆเสียบลงไปในร่องพอดีแล้วก็หยอดกาวกาวร้อนไปเรื่อยๆผมให้กาวร้อนเป็นชุดหนึ่งนะฮะ ง่ายๆครับ อของเดิมไอ้กรองอากาศไอ้ตัวถังกรองอากาศ อ่าของ F สิบ นะฮะของ บี เอ็ม F สิบ ตัวเนี้ยของเดิมมันเป็นเป็น บริษัท บี เอ็ม อ่ะเขาจะทำยะพลาสติกติดมากับยางซึ่งเราไม่สามารถ หาทดแทนได้เลย คือถ้าเราจะเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนยกยกยกเซตหมื่นกว่าบาทเพราะฉะนั้นไม่ เสียตังค์โดยใช่เหตุเราก็ ซื้อยางตัวเนี้ยมา ดี ไอ วาย เอา ใช้ได้เหมือนกันครับประสิทธิภาพดีกว่าของเดิมด้วย จากการใช้งานมาแล้วนะครับผมใช้มาเดือนนึงแล้วก็โอเคเลยนะครับ คือมันให้ตัวแล้วก็ สนิท เหมือนของเดิมเลยนะฮะ